โอเคครับ สวัสดีครับชายทีมแก๊งแล้วก็บิ๊กไดปอกนะครับ วันนี้ IT Review มากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมากับสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าเป็น น้ำจิ้มรสเด็ดถ้วยเข้มของคนไทยนะครับ i-mobile iqx3 นะครับ มาดูว่า i-mobile iqx3 นี่ถือว่าเป็นรุ่นที่ 3 ของ i-mobile iQX แล้วจะมีดีอะไรบ้างนะครับ มาชมกันเลย สำหรับรูปร่างของ i-mobile iqx3 นะครับ ถ้าดูภาพรวมแล้วนะครับ จะคล้ายกับมือถือรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Oppo Find 5 แต่ว่าความแตกต่างก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย ด้วยความว่าเป็นมือถือราคาอยู่ช่วง 8,900 บาท ก็ถือว่าให้มาระดับหนึ่งที่ใช้ได้ i-mobile ใส่ลูกเล่นของตัวเอง และก็เกมบางอย่างมาให้ครบนะครับ แต่ยังใช้หน้าจอแบบ Pure Google ซึ่งผมมองว่าก็ลื่นไหลดี แต่ว่า ความลื่นไหลตรงนี้มันเกิดจากว่า เขาไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่ว่าถ้าที่ดูจากเครื่องรุ่นอื่นๆของ i-mobile นะครับ ก็คืออย่าง 9.1 รุ่นที่แล้วนะครับ ก็ยังมีการหน่วงๆเวลาที่เราจะ สแครชหน้าจอนี้นะครับ ก็มีอาการหน่วงๆบ้าง นะครับ แต่ว่าความที่ไม่ได้ใส่อะไรมาเลยทำให้ว่าเช่นปฏิทินนี่เป็น Google Calendar กล้อง ก็จะเป็น Pure Google ธรรมดา ซึ่งหน้าจอ interface ก็จะเป็นเหมือนกับ Acer นะครับ แต่ว่าถามว่าใช้ง่ายไหมใช้ง่ายใช้ดีนะครับ แล้วก็ 3 พวกเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนเดิมไปบ้างนะครับ ก็จะมีแบบ ลูกเล่นอย่างอื่นเช่นอยู่ในแอปนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็แน่นอนครับจะมีตัว T Square ซึ่งสามารถบอกเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางอะไรพวกนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องเกี่ยวกับ การฟังเพลงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า i-mobile มันมาพร้อมกับระบบ Dual SIM แล้วก็ FM Radio แล้วก็แน่นอนครับรองรับ MP3 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สมมติเป็นเพลงนี้กันเนาะ ลำโพงอยู่ข้างหลังนะครับ ลำโพงอยู่ข้างหลัง ประมาณลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับถือว่า ใช้ได้นะครับในเรื่องของเสียง intro ยาวไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร อันนี้เราไม่ได้แบบให้อะไรมากมายครับก็คือ ในส่วนของระบบเสียงก็ยังเป็น Android จ๋าเหมือนเดิมนะครับก็คือปรับ Equalizer ปรับ Flash ปรับนู่นนี่นั่นปรับโอ้เยอะครับ ก็ทำให้เสียงดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของเรื่องซิมนะครับ ข้างหลังมีการแปะไว้อยู่แล้วครับว่าซิมเป็นแบบไหนครับซิมที่2จะเป็น micro SIM นะครับซิมแรกจะเป็นซิมใหญ่ก็คือมินิซิมนะครับ ในส่วนของเรื่อง การประมวลผลนะครับดังนั้นเนี่ยการประมวลผลเราใช้เกม Assault ไปเหมือนกันแต่ว่า i-mobile iqx3 เนี่ยด้วยความว่าใช้ CPU เป็นแบบที่เรียกว่า Quad Core ราคาประหยัดนะครับ MediaTek ความเร็ว 1.2 กิก แรม 1 กิกนะครับความจำในตัว 4 กิก เอ้ยความจำในตัว 16 กิกไม่ได้4 กิกนะครับก็ถ้า4 กิกมันคงไม่พอแล้วครับแล้วก็ เป็นเครื่องที่ให้ความลื่นไหลกำลังแจ่มจรัสใช้ได้เลยเพราะว่า นะครับ เพราะว่า ตัวเครื่องค่อนข้างทำงานดีแต่ว่าผมต้องปรับความเร็วร่วงให้เหลือ ความเร็วของตัว กราฟิกให้อยู่ระดับเกือบต่ำสุดนะครับเพื่อให้ภาพประมวลผลได้เพราะไม่งั้นเนี่ย การประมวลผลของเกมจะกระตุกอย่างที่เห็นนี้ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ได้ออกแบบเพื่อการเล่นเกมระดับ hardcore ขนาดนี้นะครับ ก็จะเห็นกระตุกค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเกมมันค่อนข้างจะเกินตัวเครื่องไปนิดนึงไปพอสมควรนะครับถ้าเป็นเกมที่กราฟิกไม่ได้ใช้งานหนักอะไรประมาณนี้นะครับ จะทำได้ดีกว่าดี ซึ่งอันนี้ผมว่ามองว่าที่ดีกว่าที่ตอนที่ปรับ ตอนที่ไม่ปรับจากระดับ maximum สุดของเกมนี้ครับมาเล่นถือว่า ใช้ได้นะครับ หน้าจอเป็นแบบ 2 IPS LCD หน้าจอเป็นแบบ IPS LCD นะครับไม่ใช่ 2 IPS 2 IPS นี่เป็นเฉพาะของ LG เท่านั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมี ใบไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะมี Nexus 5มารีวิวด้วยครับแต่ว่าคงจะต้องเป็นหลังจากเครื่องนี้ แล้วก็หลังจากสมาร์ทโฟนอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้เก็บเป็นไฮไลท์ไปเลยของปีนี้นะครับ การประมวลของกราฟิกผมว่ายังอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับไม่ถึงกับดีมากอะไร เอฟเฟกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำได้ค่อนข้างจะจริง บ้างแล้วนะครับก็ถือว่าทำได้ สมกับ ที่เขาว่าไอตัว i-mobile เนี่ยเป็นสเปครสจัดของคนไทยรสหนึ่งนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการประมวลผลกราฟิกนะครับประมาณนี้ก่อน มาเรื่องของกล้องเลยละกันครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าiqx3 เนี่ยเขา มองถึงเรื่องกล้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ กล้องหลัง 18 ล้านพิกเซล แต่ความจริงทำได้ 13 ความจริงของตัวถ้าไม่มีเฟิร์มไม่มีตัวซอฟต์แวร์ทำได้แค่ 13 นะครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ความจริงก็ทำได้ 5 ล้านนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือกล้องหลังเนี่ยเป็น Dual Flash นะครับ ก็คือให้ความสว่างได้มี Beauty Mode Panorama อะไรพวกนี้แล้วก็ถ่ายภาพแบบ หลาย ๆ อย่าง scene นะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน Smile นะครับ Capture ใจแถบรอยยิ้ม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อะไรอีก ปิด smile สิครับไม่ยอมปิดได้ก็คือต้องเลือก scene นั่นเอง นะครับ ในส่วนของ กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็คือปุ๊บกด จะหันมานะครับ กล้องหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ สิ่งที่กล้องหน้าพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับ ก็คือจุดนี้ครับ ต้องเปิดให้ดูเป็นขวัญตาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แฟลชหน้านวลครับ เย้ย ไม่ใช่ มันคือ LED แฟลชครับ ก็ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งของกล้องหน้าครับ ซึ่งกล้องหน้านั้นตอนนี้ก็มีแฟลช เพียงแค่รุ่นเดียวในตลาดตอนนี้คือ i-mobile iQX นั่นเองนะครับ ก็ แฟลชหน้านวลผมก็ลองแล้วหน้านวลจริงๆ แต่ว่าถ้าเปิดเป็นแบบ แฟลช on อย่างนี้ มันถ่ายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะชึกๆ แล้วมันก็จะ ทำให้เราหน้านวลๆ แต่ว่ามันออกเขียวๆนิดนึงนะครับ หรือเราจะเปิดส่องไปตลอดเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดขายสำหรับผู้หญิงที่รักการแต่งหน้านะครับ แล้วก็ถ่ายรูปด้วยกล้องหน้ามากกว่ากล้องหลัง ที่จะต้องถ่ายแบบนี้แล้วก็หันแล้วก็จะกดชัตเตอร์ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับ i-mobile iqx3 ราคา 8,900 บาทนะครับ ข้อดีคือความแรงของตัวเครื่องที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ การประมวลผลที่ดี แต่ว่ารู้สึกว่า อยากให้ปรับปรุงให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงอะรู้สึกว่ามันยังมีอาการอยู่บ้างที่ ยังช้าๆอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การประมวลผล กราฟิก ที่ น่าจะดีกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็กล้องนะครับ ที่จริงถ้าใช้ เซนเซอร์แล้วก็ ใส่เซนเซอร์ของ Sony หรือพวกนี้มาก็จะดีไม่ใช่น้อยนะครับ คุณภาพกล้องถือว่าใช้ได้กับ i-mobile รุ่นอื่นๆนะครับ แต่ว่าก็ยังห่างไกลคู่แข่งอยู่บ้างพอสมควรครับ โอเคสำหรับการรีวิวนะครับ i-mobile iqx3 ก็จบลงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น i-mobile ที่ happy ครึ่งหนึ่งของปีนะครับ แล้วก็พอรอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าไอตัวแกะซิมเนี้ยมันเป็นแม่เหล็กนะครับ อย่าทำฝาหายเวลาที่แกะออกไปนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะยุ่งเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ติดตามชมกับรีวิวตัวถัดไปใน อีกไม่กี่เทปข้างหน้าเนี่ยครับ ก็จะเป็นเทปเรื่องอะไรนั้นก็ต้องติดตามชมครับ สวัสดีครับ